สวัสดีค่ะ นี่เราจะมาทำส้มตำเชิญค่ะ มีองุ่นฝรั่งสับปะรดแอปเปิ้ล
พินวิทยาสร้างคุณค่าให้สังคม เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้ความรู้ ส่งเสริมวิชากล้าแกร่งร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ จิตใจ
มีรสหวานมีรสเปรี้ยว อร่อยค่ะ
มีความรัก
มีรสหวานมีรสเปรี้ยวค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
เรื่องนั้นชอบศิลปะไม่แพ้ใคร
มีรสหวานมีรสเปรี้ยวอร่อยมากเลยค่ะ
ดนตรีและเทคโนโลยีก็ขึ้นชื่อเรื่องลึกไกล ส่งเสริมวิชากล้าแกร่ง ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ จิตใจดีงามเกื้อกูลเป็นหนึ่งอรพินพิทยา
ตัวน้อยตัวนิดแต่มีความคิดรู้ผิดรู้ชอบ ความรู้รู้รอบกอไก่ขอไข่หนึ่งสองสามสี่ห้ากีฬาก็เก่งร้องรำทำเพลงโดเรมีฟาพวกเราอรพินพิทยาเราพร้อมพัฒนาโอเย่โอเย่
เราอรพิน